สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของนักวิชาการอิสระ คุณอัสดางยมนาค ซึ่งเปรียบเทียบนายกประยุทธ์คนปัจจุบัน อดีตนายกทักษิณและนายกโซเชียล คุณธนาธร ใครกันแน่คือที่สุด ชี้ทักษิณไม่ได้เก่งกว่าประยุทธ์ ส่วนธนาธรยิ่งห่างไกลคนละชั้น ยังต้องเรียนอีกเยอะ นายอัสดางยมนาคนักวิชาการอิสระโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กหัวข้อ เปรียบเทียบประยุทธ์ วี เอส ทักษิณ วี เอส ธนาธรใครกันแน่คือที่สุดมีเนื้อหาดังนี้ ประยุทธ์เป็นบุตรชายของพันเอกพิเศษประพัฒน์จันโอชา และเข็มเพชรจันโอชา มารดาซึ่งรับราชการครู ทักษิณเป็นบุตรชายของนายบุญเลิศแซ่คูหรือเลิศชินวัตรนักธุรกิจและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่ และมารดาคือนางยินดีระมิงวงศ์ธิดาของเจ้าจันทิพย์กับกิมลีทุ่งซิ้วหรือนายเจริญระมิงวงศ์เจ้าของตลาดสันทรายและเป็นเจ้าของโรงบ่มยาสูบ ประยุทธ์ วี เอส ทักษิณพื้นฐานครอบครัว ประยุทธ์มาจากครอบครัวข้าราชการ ทักษิณมาจากครอบครัวนักธุรกิจ ถ้าเป็นเมื่อสมัยก่อนสังคมไทยยกย่องข้าราชการสูงกว่าแต่ปัจจุบันเราถือว่าเหมือนกันเท่าเทียมกัน ประยุทธ์จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมากของจังหวัดลพบุรี ต่อมาได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนวัดนวลนรดิศเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมากของฝั่งธนบุรี จบแล้วได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารวมทั้งเรียนจบหลักสูตรชั้นนายร้อยหลักสูตรชั้นนายพันหลักสูตรเสนาธิการทหารบกหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรซึ่งล้วนแต่เป็นหลักสูตรระดับสูงของสถาบันการศึกษาทางการทหารของไทย ส่วนทักษิณเรียนจบมัธยมจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงของเชียงใหม่ โรงเรียนเตรียมทหารโรงเรียนนายร้อยตำรวจปริญญาโทสาขากระบวนการยุติธรรมที่มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเคนตักกี้ปริญญาเอกสาขากระบวนการยุติธรรมที่มหาวิทยาลัยแซมฮิวสตันสเตท ประยุทธ์ วี เอส ทักษิณด้านการศึกษา ระดับมัธยมต้นถือว่าพอๆกัน ระดับชั้นมัธยมปลายโรงเรียนเตรียมทหารเหมือนกันระดับชั้นอุดมศึกษาโรงเรียนจปรถือว่าดีกว่าดังกว่าเข้ายากกว่าเพราะมีคนแข่งขันกันสูงกว่าโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ถ้าเปรียบเทียบอีกแบบก็เหมือนเอาจุฬากับธรรมศาสตร์มาเปรียบเทียบกันซึ่งดีและดังเหมือนกันเพียงแต่อย่างไรเสียสังคมก็ยกให้จุฬาเป็นที่หนึ่งเหมือนจปรที่สังคมยกให้เป็นที่หนึ่งเหมือนกัน ระดับบัณฑิตวิทยาลัยถึงประยุทธ์จะไม่ได้เข้าเรียนปริญญาโทและเอกจากอเมริกาเหมือนทักษิณแต่หลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงของกองทัพบกเช่นหลักสูตรชั้นนายพันหลักสูตรเสนาธิการทหารบกและหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรถือเป็นหลักสูตรในระดับ Postgraduate เหมือนกันอาจเชื่อถือได้ว่ามีการศึกษาที่ไม่ด้อยไปกว่ากัน อย่างไรก็ตามในเรื่องพื้นฐานการศึกษาในฐานะที่เป็นด็อกเตอร์จึงยกให้เรียนสูงกว่า ประยุทธ์รับราชการเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สองแม่ทัพภาคที่หนึ่งเสนาธิการทหารบกผู้บัญชาการทหารบก ทักษิณเรียนจบแล้วรับราชการเป็นหัวหน้าแผนกแผนหกกองวิจัยและวางแผนกองบัญชาการตำรวจนครบาล รองผู้อำนวยการศูนย์ประมวลข่าวสารกองบัญชาการตำรวจนครบาลก่อนจะลาออกมาทำธุรกิจเต็มตัวในนามบริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์จำกัด ประยุทธ์ วี เอส ทักษิณด้านอาชีพ จะเห็นได้ว่าทักษิณไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพรับราชการตำรวจตามที่ร่ำเรียนมาถึงระดับปริญญาเอกแต่กลับมาประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ ในขณะที่ประยุทธ์ประสบความสำเร็จในอาชีพรับราชการทหารตามที่ร่ำเรียนมาจนดำรงตำแหน่งสูงสุดในกองทัพบกคุมกำลังพลกว่า สองแสน นายซึ่งถือได้ว่ามีขนาดใหญ่กว่าบริษัทชินวัตรหลายเท่า สรุปว่าการประกอบอาชีพหลังสำเร็จการศึกษาจนถึงก่อนมาเข้าสู่การเมืองถือว่าเสมอกันกล่าวคือทักษิณประสบความสำเร็จสูงสุดในอาชีพนักธุรกิจส่วนประยุทธ์ประสบความสำเร็จสูงสุดในอาชีพข้าราชการทหาร ประยุทธ์ วี เอส ทักษิณในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้านับถึงปัจจุบัน ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้ว เจ็ด ปี ห้า เดือนเต็ม ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สิบเก้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยเป็นนายกรัฐมนตรีรวมรักษาการนายกรัฐมนตรีเป็นระยะเวลา ห้า ปี สองร้อยยี่สิบสอง วัน ทักษิณเป็นคนที่ยึดหลักแมวสีอะไรก็ได้ขอให้จับหนูได้เท่านั้นซึ่งหมายความว่าทักษิณวัดความสำเร็จของคนที่มีผลงานโดยไม่สนใจวิธีการเพราะฉะนั้นการที่ทักษิณเป็นนายกได้ ห้า ปี สองร้อยยี่สิบสอง วันถือว่าแพ้ประยุทธ์ที่เป็นนายกมาแล้ว เจ็ด ปี ห้า เดือนดังนั้นอาจสรุปได้ว่าทักษิณไม่ได้เก่งจริงและไม่ได้เก่งไปกว่าประยุทธ์ ถ้าจะเอาธนาธรมาเปรียบเทียบกับประยุทธ์และทักษิณยิ่งเห็นความแตกต่างชนิดที่เรียกว่าคนละชั้นการศึกษาระดับมัธยมต้นโรงเรียนเซนต์โดมินิกของธนาธรโรงเรียนมงฟอร์ตของทักษิณและโรงเรียนวัดนวลนรดิศของประยุทธ์ถือว่ามีคุณภาพใกล้เคียงกัน ระดับมัธยมปลายทางสายสามัญโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาคือที่หนึ่งในขณะที่โรงเรียนเตรียมทหารก็คือที่หนึ่งของสายทหารจึงถือว่ามีคุณภาพใกล้เคียงกัน ระดับอุดมศึกษา โรงเรียนนายร้อยจปรถือว่าโดดเด่นและสอบเข้ายากกว่าโรงเรียนนายร้อยตำรวจ รวมทั้งต้องถือว่าโดดเด่นและสอบเข้ายากกว่าธรรมศาสตร์อีกด้วย ระดับบัณฑิตวิทยาลัย ยกให้ทักษิณเรียนมาสูงที่สุด ส่วนปริญญาโทสามใบของธนาธรกับหลักสูตรของนายทหารระดับสูงอย่างน้อยสี่ใบของประยุทธ์นั้น ถือว่าผ่านการศึกษาระดับโพสต์กราดูเอตมาเหมือนเหมือนกัน อาชีพ ธนาธรได้เป็นรองประธานกรรมการบริหารตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม ปี แต่ไม่ได้แปลว่าเขามีความสามารถสูง แต่ได้ตำแหน่งนั้นมาเพราะเป็นลูกชายคนโตของครอบครัวที่เข้ามาทำงานแทนบิดาที่เสียชีวิตไป ถึงแม้ว่าอาจมีข้ออ้างว่าผลงานที่เขาดำรงตำแหน่งนั้น ซึ่งเทียบไม่ได้กับทักษิณที่บุกเบิกธุรกิจมาด้วยตัวเอง ตั้งแต่เริ่มต้นจนกลายเป็นธุรกิจหมื่นล้าน และยิ่งเทียบไม่ได้กับประยุทธ์ที่ไต่เต้ามาจากข้าราชการระดับต้น จนขึ้นไปสู่ตำแหน่งสูงสุดในกองทัพบก ซึ่งมีกำลังพลกว่า สองแสน นาย ในด้านการเมือง ยิ่งเอาธนาธรไปเปรียบเทียบกับทักษิณและประยุทธ์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วไม่ได้เลย และถือว่าพรรษาทางด้านการเมืองของธนาธรยังอยู่ในชั้นมัธยม ในขณะที่ทักษิณและประยุทธ์อยู่ในขั้นมหาบัณฑิต เพราะธนาธรได้เป็นหัวหน้าพรรคการเมือง และเป็นสสอยู่เพียงเวลาสั้นๆ และรัฐมนตรีก็ยังไม่เคยเป็นเสียด้วยซ้ำ ผลงานในช่วงการเป็นนายกรัฐมนตรีของทักษิณไม่ได้เลอเลิศไปกว่าประยุทธ์ ในช่วงที่ทักษิณเป็นนายก เมืองไทยเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง ถึงขั้นประเทศชาติล้มละลาย จริงอยู่ว่าทักษิณคืออีกคนหนึ่งที่ช่วยพลิกฟื้นสถานการณ์ แต่ไม่ใช่ผลงานของทักษิณเพียงผู้เดียว เพราะวิกฤตในครั้งนั้นต้องใช้เวลา ต่อมาหลังจากทักษิณหนีไปต่างประเทศนานนับ สิบ ปี ยี่สิบ ปี ถึงกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ช่วงที่ประยุทธ์เป็นนายกทั้งโลกเกิดวิกฤตโรคโควิดระบาด แต่ภายใต้การบริหารราชการของประยุทธ์ทำให้ประเทศชาติยังไม่ถึงขั้นล้มละลาย แถมการรับมือกับโรคระบาดยังได้รับความชื่นชมยกย่อง และจัดอันดับให้อยู่ในระดับต้นๆของโลกในหลายมิติ นอกจากนี้รัฐบาลประยุทธ์ยังพัฒนาชาติให้ก้าวหน้าไปได้อีกหลายภาคส่วน เช่น เส้นทางคมนาคมหรือเงินสำรองระหว่างประเทศที่มีอยู่สูงมาก ดังนั้นอาจสรุปได้ว่าทักษิณไม่ได้เก่งอยู่คนเดียว ไม่ได้เก่งไปกว่าคนอื่น และไม่ได้เก่งจริงอย่างที่หลายคนคิด ผมไม่ได้บอกว่าประยุทธ์เก่งสู้ทักษิณหรือทักษิณเก่งสู้ประยุทธ์ได้หรือไม่ แต่ที่แน่ๆทักษิณไม่ได้เก่งกว่าประยุทธ์ ส่วนธนาธรไม่ต้องพูดถึงยังห่างไกลมาก และยังต้องเรียนอีกเยอะ มีคนกลุ่มหนึ่งมองว่าทักษิณเก่งกว่าประยุทธ์ แต่ลืมกันไปว่าทักษิณเป็นนายกได้ห้าปีสองร้อยยี่สิบสองวัน ในขณะที่ประยุทธ์เป็นนายกมาแล้วเจ็ดปีห้าเดือน ซึ่งจากตัวเลขนี้ต้องถือว่าประยุทธ์มีทั้งความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดิน และความสามารถทางเกมการเมืองที่เหนือกว่าทักษิณอย่างเห็นได้ชัด แบบนี้ต้องถือว่าทักษิณแพ้ประยุทธ์ถึงจะถูกต้อง ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าทักษิณไม่ได้เก่งจริง และไม่ได้เก่งไปกว่าประยุทธ์ ส่วนธนาธรยังต้องเรียนอีกเยอะ ยังห่างไกลกับการเอามาเปรียบเทียบเสียด้วยซ้ำ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ